รีรันเสี่ยวอู่ SP สายปีกตัวจี๊ดที่สุดในณปัจจุบันของ meta พร้อมกับกายแท้วิญญาณยุทธไปดูกันว่ามีของอะไรให้สุ่มบ้างในตู้มีของอะไร rerun แล้วทำดาวด้วยของอะไรกันไว้บ้างสำหรับคนที่มีก่อนหน้านี้ ลุยครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครเป็นน้องเสี่ยวอู่ก่อนเดี๋ยวไม่เข้าตรีมนะครับนี่ น้องเสี่ยวอู่อาชูรานะครับตัวละครโมเดลสวยมากจริงนะเป็นแบบร่างสวยมาก เสี่ยวอู่อาชูรากับเสี่ยวอ่าถังซานซิวหลัวครับคือเทพเดียวกันนะแบบลงคู่กันนะโคตรเท่สองตัวละครนี้ครับใช้ดาบอะสุดความเท่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของตัวละคร rerun นะครับเป็นอ่าตัวละครที่เป็นเสี่ยวอู่บวกกับกายแท้นะครับกายแท้เนี่ยจะเข้ามาพร้อมกับเสี่ยวอู่ช่วงแรกเลยและกายแท้อยู่ทั้งหมดสามวันนะครับส่วนตัวละครก็อยู่ทั้งหมดแปดวันนะครับ อันนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่ทำดาวเอาไว้นะครับจารทำไว้ถึงสองดาวแดงนะครับก็มี ของรางวัลแรกนะครับได้ตั๋วมาสิบใบนะครับมันจะเป็นตั๋วอันนี้แล้วนะไม่มีให้แลกนะครับไม่มีให้แลกในเซิร์ฟนอกนะครับคุณต้องมีตั๋วของมันก็คือต้องมีเพชรเอาไว้สำหรับซื้อตั๋ว ในรอบ rerun นะครับไม่สามารถแลกตั๋วม่วงเป็นตั๋วอันนี้ได้นะ อันนี้มาสิบใบก็สุ่มเล่นๆนะครับ ไปของรางวัลเนี่ยมันเหมือนเดิมกับปกติในรอบแรกนะครับสำหรับคนที่กำลัง rerun หานะครับก็มาหลังจากถังซานเทพซิหลัวเรียกได้ว่าเป็นดึง meta แล้วก็ได้ข่าวว่าเหมือนจะมีแหวนคู่มาด้วยนะครับโอ้โหฟ้าล้วนไอ้แซด แม่แห กูเปิดแค่นี้จัดให้กูฟ้าล้วนเลยเหรอและด้านบนเป็นทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธครับจะเป็นรางวัล step แล้วนะเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับก็คือเวลาเปิดเนี่ยมี step รางวัลให้ด้วยนะครับยี่สิบนะครับนี่มีทองให้ด้วยสำหรับคนที่มีตังตีบวกนะครับ สี่สิบนะครับอุ้ยไส้กรอกให้เยอะมากหกสิบนะครับแปดสิบห้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเป็น skin นะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับแล้วก็เป็นสองร้อยยี่สิบนะครับหูให้นี่สามร้อยไปตีประทุแหวนนะครับ โดยของรางวัลที่เราจะสุ่มได้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่รางวัลตั้งแต่อ่าเขาเรียกนะกล่องนะครับอันนี้จะเป็นเลือกอุปกรณ์วิญญาณนะครับแบบพิเศษนะครับกายแท้มีหกอันนะครับสามารถเลือกกายแท้ได้นะครับหรือจะเป็นเสี่ยวอู่เทพสมุทรปีปิตงหรือจะเป็นใต้มู่ไปนะครับก็ถ้าสวยๆหน่อยก็เทพสมุทรกับปีปิตงแหละถ้าใครยังไม่มีอะไรเงี้ยสามารถมาเลือกแลกจากในนี้ได้นะครับสามารถเลือกได้หนึ่งอันกล่องกระดูกครับเป็นกระดูกเซตใหม่นะครับเซตสี่นะเซตใหม่ล่าสุดนะครับเซตสี่โหบอกเลยว่าเซตสามยังทำดาวไม่เต็มเซตสี่แม่งมาแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นกระดูกขาน้องเสี่ยวอู่นะครับกระดูกชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นชิ้นพิเศษใหม่แกะกล่องสำหรับน้องเลยนะครับความสามารถก็เป็นเพิ่มด้าน stack ให้กับน้องนะครับ ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการเล่นเสี่ยวอู่ชิ้นนี้เนี่ยลงเล่นคู่ได้ด้วย เขาบอกว่าทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูในปัจจุบันนะครับ ซึ่งสูงกว่าเนี่ยทำให้เสี่ยวอู่ทำความเสียหายเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ดาวหากเสี่ยวอู่เนี่ยอยู่หาก ถังซานอาชูล่าอยู่ข้างคุณในเริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ทุกครั้งที่อัตราโจมตีของตัวเสี่ยวอู่สูงกว่าศัตรูเนี่ยที่เป็นโจมตี critical นะครับสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ อ่า stack หลอมรวมนะครับ แล้วก็ในโหมดการแข่งขันเมื่อการต่อสู้มีถังซานอยู่ด้วยเนี่ยเราจะโจมตีพื้นฐานพลังชีวิตที่มีพลังชีวิตต่ำกว่าเรานะครับ ก็คือเป็นเอาไว้เล่นกับถังซานน่ะสำหรับคนที่จะเล่นนะครับ ขาฟิวชั่นอนาคตน่าจะมา ในกิจหน้าแน่เลยนะครับ ก็คือง่ายๆว่าอันเนี้ยเล่นกับถังซานเทพเซียวหลัว น่าจะเน้นๆใน พี วี พี มากกว่าครับตีกระดูกไม่น่าจะเอาลงคู่กัน เน้นๆ พี วี พี งานนี้มีจึงนึดแน่นอนนะครับ โดยการันตีนะครับ การันตีกระดูกที่ สามร้อย นะครับ การันตีอ่า อันเนี้ยสี่ดาวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กายแท้ แปดสิบ แล้วก็เป็นกล่อง หกสิบ นะครับ อันนี้ในจานไม่ได้สุ่มเลยนะ ว่าไงดีวะ จริงๆจะดองเพชรเอาไว้เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะสุ่มจะอะไรนะครับ คือสุ่ม ยี่สิบ ใบก็ได้ไส้กรอกได้ธงดีอยู่นะ แต่ ยี่สิบ ใบก็ใช้อีกพันกว่าเพชรอะ คือมันมันเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่ามีอะไรให้ ซื้อกันบ้างนะครับ โอเค มา หกหกหก นะครับ มา หนึ่งพันสามร้อย ได้ไส้กรอก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ กายแท้ อ่ะ สัก ยี่สิบ ใบครับ ขำๆ ปามปามปาม โอ้โห ไม่อยากจะขำเลย แต่ละทีที่ได้ โอ้โห ไม่มีชื่อขึ้นอะไรสักอย่างครับ แม่เจ้าอย่างเกลือครับ ส่วนของรางวัลให้แลกนะครับ เมื่อใช้ครบ สองร้อย เนี่ย แลกกายแท้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมี จิตนะครับ นี่สามารถเลือกจิตของน้องเสียอู่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำไว้ได้ ส่วนของรางวัลด้านล่างนะครับ ก็เป็นก้างปลา มีอุปกรณ์นะครับ ที่เหลือก็เป็นของรางวัลจิปาถะ ไม่มีกระดูกฟิวชั่นเสริมใดๆนะ สำหรับคนที่รอทางด้านของช่วง rerun นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวทางด้านของเสี่ยวอู่แล้วก็กายแท้ rerun ใครที่ไม่มีเลยเนี่ยอาจจะต้องสำรองอะไรหลายๆอย่างไว้เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั๋วในการเปิดในตู้ตัวละครธรรมดาเนี่ยเปิดไม่ได้ด้วย เอาไว้แลกตู้กายแท้ก็ได้อยู่ แต่ว่าต้องเก็บเพชรไว้สำหรับเปิดตู้ธรรมดา แต่เซิร์ฟเวอร์ไทยเหมือนจะแลกให้ได้มั้งครับ ไม่รู้เขาจะทำระบบตามเซิร์ฟนอกหรือเปล่า ต้องรอลุ้นกันอีกที เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสี่ยวอู่นะครับ rerun มาพร้อมกายแท้นะก็สำหรับคนที่ขาดอันใดอันหนึ่งก็สามารถมาจัดน้องได้จากในนี้ได้เลยนะครับหลังจากตู้ถังซานเทพติหลัวไปแล้วด้วยนะ งานนี้เรียกได้ว่ากำลังจะดึงคุณภรรยาสุดสวยเสี่ยวอู่เนี่ยเข้าสู่ meta การเล่นนะครับเรียกได้ว่าถังซานบอกเก่งคนเดียวไม่เอาครับขอแฟนผมเก่งด้วยงานนี้ต้องรอลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงลงคู่กันจะว่าเล่นกันสนุกสนุกมันๆแน่ๆนะ พี วี พี เดือดๆเลยอ่ะสองตัวนี้ลงคู่กันนะครับฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่องจารแจ็ค WineNight Gamer กันด้วย ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี